จุดเริ่มต้นของการวิ่งกับเส้นทางที่เรียกว่าหัวใจ ทุกคนล้วนมีเหตุผลในการออกวิ่ง บางคนเริ่มต้นด้วยเป้าหมายเรียบง่ายเพื่อลดน้ำหนัก เสริมสุขภาพ หรืออยากจะรู้สึกสดชื่นในทุกเช้า บางคนอาจจะวิ่งเพื่อหนีความเศร้า เพื่อเยียวยาหัวใจที่เคยบอบช้ำ บางคนวิ่งเพื่อใครสักคน คนที่คอยอยู่เคียงข้าง หรือแม้คนที่ไม่มีโอกาสได้วิ่งอีกแล้ว และบางคนวิ่งเพื่อตัวเอง คนที่เคยหลงทาง และอยากกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง จุดเริ่มต้นของการวิ่งอาจจะดูเล็กน้อย แต่ไม่มีจุดเริ่มต้นไหนที่ไร้ความหมาย การก้าวออกจากบ้านผูกเชือกรองเท้า ก้าวเท้าแรกลงบนพื้นทางเท้า นั่นคือการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ในเส้นทางของนักวิ่งไม่มีใครวิ่งได้เร็วตลอดเวลา บางวันเราหนัก บางวันเราล้า บางวันเรารู้สึกว่าไม่ไหว แต่ทุกครั้งที่ก้าวต่อไป มันคือไม่ใช่แค่ร่างกายที่เคลื่อนไหว มันคือหัวใจที่กำลังเติบโต การวิ่งสอนให้เรารู้จักชีวิต สอนให้เราเข้าใจว่าทุกเป้าหมายต้องใช้เวลาและความพยายาม สอนให้รู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดพักก่อนจะลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง สอนให้เรามองเห็นคุณค่าของก้าวเล็กๆ ที่ค่อยๆพาเราไปไกลกว่าที่เคยคิดไว้ และสอนให้เรารักตัวเองมากขึ้นทุกครั้งที่วิ่ง ข้อคิดจากการวิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ อย่าลืมว่าคุณเริ่มวิ่งทำไม เหตุผลนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่จงรักษาความตั้งใจแรกไว้เสมอ มันจะเป็นพลังสำคัญในวันที่คุณอยากจะหยุด อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ ต่อให้หยุดวิ่งไปนานแค่ไหน ขอเพียงคุณยังมีใจที่จะเริ่ม ทุกการกลับมา มันคือชัยชนะที่ควรภาคภูมิใจ วิ่งให้ตัวเองไม่ใช่วิ่งเพื่อเทียบกับใคร สนามวิ่งของชีวิตไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจน มีแค่คนที่ยังไม่ยอมแพ้และยังรักในสิ่งที่ทำ เรียนรู้จากเส้นทางไม่ใช่แค่จุดหมาย บางทีสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่การเข้าเส้นชัย แต่คือเรื่องราวที่เราได้เก็บเกี่ยวในระหว่างทาง ท้ายที่สุดไม่สำคัญว่าคุณจะวิ่งไกลแค่ไหน หรือใช้เวลากี่นาทีในการวิ่งวันนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณยังไม่ลืมจุดเริ่มต้น และยังคงวิ่งต่อไป เพื่อใครบางคน เพื่อความฝันบางอย่าง หรือเพียงเพื่อตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ แล้วคุณล่ะ วันนี้วิ่งด้วยหัวใจแบบไหนครับ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเรานะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราที่เราจะนำมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดโอ๊ตจาก After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ